ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้ เพราะรักและห่วงใย มอบให้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาฟังประสบการณ์จากใจจากลูกค้านะคะ ตอนนี้พร้อมแล้ว สวัสดีอีกครั้งนึงค่ะ
สวัสดีจ้า
แนะนำตัวหน่อยค่ะพี่
ศรีธรเพิ่มผลจ้า
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้54ย่าง
54 แล้ว
จ้า
พี่ศรีธรคะ ก่อนทานอาหารเสริม 2 ตัวเนี้ย ทั้ง GRV แล้วก็น้ำมันปลา มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
อ๋อเป็นปวดเข่าขาป้านเส้นตึงจ้ะ พอกินตัวนี้มาก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเวลานอนไม่คืนก็เข่าลั่นก็คือตอนนี้กับบลั่นแล้วจ้ะ ดีขึ้นเยอะ
อาการปวดเข่ากับตะคริวที่ขาเนี่ยเป็นมานานแค่ไหนแล้วคะ
จ้ะ มันก็คือเป็นมันคือเป็นหายหายจ้ะ เป็น
หลายปีมาหรือยังคะ
จ้ะประมาณปีกว่า
ปีกว่า
จ้ะ
ก็รักษามาตลอด
รักษามาตลอดกินยาคลายเส้นมันก็กินแป๊บเดียวพอหมดฤทธิ์ยามันก็เป็นอีก
เป็นอีก ปวดอีก
<laughs> จ้ะพอกินตัวนี้มาก็คือว่ารู้สึกว่าเวลาดิ้นนอนดิ้นไม่คืนก็คือบ่เป็นเลยจ้ะเข่ากับบลั่นบะคอนเลยจ้ะ
นะคะ อ๋อ
ดีขึ้นหลายจ้ะ
ดีขึ้นมากพี่ศรีธรทานยังไงวันละกี่เม็ด
จ้ะ ทานนี่บางทีก็เม็ดหนึ่ง ตัวนี้บางทีก็กินบ้างไม่กินบ้างรักษาไว้ให้คนป่วยเยอะเนาะ
อ๋อ
แกเป็นหลายก็ไว้ให้คนกินไอ้คนเป็นหลาย
สามีทานเยอะกว่า
เจ้าของ จ้ะเจ้าของเป็นน้อยก็กินน้อยหน่อยหนึ่ง
กินน้อยหน่อย
จ้ะ
ก็คือกินอย่างละเม็ด
จ้ะ
นะคะต่อวัน
จ้ะ
กี่วันถึงอาการที่เป็นตะคริวแล้วก็ปวดขาปวดเข่าถึงดีขึ้นคะ
ประมาณ10 กว่าวันนี่จ้ะ
10 กว่าวัน
จ้ะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นบะเป็นบะน่องกับบะปั้นเข่ากับบะคอน
น่องปั่นแปลว่าอะไรคะ
ตะคริวกินจ้ะ
อ๋อก็คือไม่เป็นตะคริวละ
จ้ะ
นะคะแล้วผลลัพธ์อย่างอื่นได้เรื่องอะไรอีกบ้างผิวพรรณ
ผิวพรรณเปล่งปลั่งจ้ะเมื่อคือว่าลุกขึ้นมามันคือว่ากระชุ่มกระชวยร่างกาย
ดีไหมคะ
จ้ะดีขึ้น
กระชุ่มกระชวยนะคะสดชื่น
จ้ะ สดชื่นบะแบบ บะเหนื่อยบะเมื่อย จ้ะ
แล้วระบบขับถ่ายเป็นไงบ้างคะ
ปกติจ้ะ
ปกติดี
จ้ะ
การนอนหลับล่ะคะ
นอนหลับนอนดีจ้ะ
นอนดี
จ้ะ
ได้หลายอย่างเลย
หลายๆอย่าง
นะคะค่ะพี่ศรีธรค่ะช่วงสุดท้ายแล้วฝากน้ำมันปลาแล้วก็ GRV ของบริษัทดีนอนให้ผู้ฟังทางบ้านได้รู้จักด้วยค่ะ
จ้าถ้าคนบ่เคยกินก็ขอให้กินเด้อมันดีแต่ละดีอะตัวนี้ <laughs> จ้า
ค่ะ นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะนี่แหละค่ะนะคะพี่ศรีธรนะคะเป็นชาวภาคเหนือ
จ้าดีจ้า จ้าภาคเหนือ
ลืมถามอยู่จังหวัดไหนคะพี่
<laughs> จังหวัดตากจ้า
เป็นคนจังหวัดตากนะคะ วันนี้ได้รับประทาน GRV แล้วก็น้ำมันปลาประทับใจนะคะเพราะว่าสุขภาพดีขึ้นทั้งครอบครัวนะคะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังวันนี้สอนแล้วก็พี่ศรีธรต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ดีจ้า
ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้